Rabbit shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชายครับในวัยที่เพิ่มขึ้นปัญหาสุขภาพก็อาจจะตามมานะครับโดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมากซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะกังวลใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไลโคปีน and โทโคไตรอีนอลตรา Positif ช่วยบำรุงต่อมลูกหมากแก้ปัญหาการใช้ชีวิตของคุณผู้ชายเพราะไลโคปีนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระครับที่มีประสิทธิภาพสูงมีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงการเสื่อมของเซลล์และบำรุงสุขภาพต่อมลูกหมากให้แข็งแรง Positif ไลโคปีนเป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพต่อมลูกหมากเพื่อชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและความสุข Positif ไลโคปีนเสริมพลังจากภายในมั่นใจทุกช่วงวัย
เนี่ยคุณน่ะป่วยทั้งกายทั้งใจหรือเปล่าคุณน่ะไม่ได้ป่วยคนเดียวนะคุณทำให้ครอบครัวไปหมดฉันก็ป่วยลูกก็ป่วยเพราะว่าคุณน่ะ เล่นตื่นนอน ตอนกลางคืนเนี่ยตื่นลุกเข้าห้องน้ำเนี่ยตลอดทั้งคืนเลยเพราะคุณตื่นน่ะทำให้ฉันคุณพลิกตัวไปมาฉันก็ต้องตื่นตามคุณฉันก็เลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ยเหมือนตาเป็นนกคูกนกของแมวไปแล้วเสร็จแล้ว
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกผมก็ให้คุณแยกห้องแล้วก็มันแค่ว่ามันปวดบ่อยแค่นั้นเองอะแหละมัน
อืมแต่ฉันก็ไม่ได้อยากจะแยกห้องกับคุณแหมเราก็อยู่กันมาตั้งนานแล้วนะสามีอืม
ก็มันอั้นไม่ไหวอะมันอั้นไม่ไหวก็เข้าห้องน้ำบ่อย
อืม
ก็ไม่ใช่คุณโซมคนเดียวผมตื่นมาก็ไม่ไหวหน้ามืดไปทำงานก็พักผ่อนน้อยหน้าก็โทรมเหมือนกัน
อืม แต่ก่อนเนี้ยหน้าของพี่เนี่ยใครๆก็ชมว่าหน้าพี่เนี่ยมันเด็กกว่าอายุหน้าใสอิ่มฟูไม่มีสิวฝ้าอะไรเลยแต่พอมาเจอปัญหาของสามีเนี่ยหน้าพี่เนี่ยก็เหี่ยวแห้งหมองคล้ำดำสิวฝ้ามาเต็มเหมือนคนโดนของเลยค่ะ
ก็สุขภาพมันแย่อย่างเงี้ยเนาะเราก็อยากจะทำให้อะไรมันดีขึ้นนั่นแหละก็พยายามหาข้อมูลกันน่ะ ก็ดูข้อมูลมาตั้งหลายยี่ห้อแล้วก็เห็นราคามันแพงแล้วก็รับไม่ไหว
อืม ใช่มันก็ มาราคามันแพงมากบางอันมันถูกเราก็ไม่รู้มันกินแล้วดีหรือเปล่ามีอย.หรือเปล่า
เนี่ยพอสุขภาพมันแย่แบบนี้แล้วเนี่ยก็เลยปรึกษากันนะครับว่าจะหาตัวช่วยอะไรดีๆมาก็ลองหาข้อมูลกันนะครับทั้งในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ทั้งในโซเชียลต่างๆเนาะ
อืม
ก็เจอหลายยี่ห้อเลยแต่ละตัวบางตัวก็แพงไปก็จับต้องไม่ไหวบางตัวถูกเนี่ยก็กลัวว่าไม่มีอย.
เราก็ใช่เราก็กลัวมันกินแล้วไม่ดี
ไม่มีคุณภาพ แต่ว่าผมมันเป็นคนที่เลือกของยากครับถ้าอะไรที่เลือกแล้วมันใช่เนี่ยคือมันดีจริงๆก็ไปเจอตัวที่ชอบใจครับจนผมได้มาเจอตัวนี้แหละครับ
อืม
สารสกัดจากมะเขือเทศนะครับตัวนี้จากญี่ปุ่นแล้วก็ตัวนี้ผมชอบตรงที่ว่า เราทานไปแล้วเนี่ยมันเห็นผลจริงนะครับผมทานครั้งแรกเนี่ยวันละ1 softgel นะครับก็หลังอาหารแต่ถ้าใครเป็นมากๆเนี่ยแนะนำให้2 softgel เลยทานไปเลยนะครับก็ทานอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยคุณจะเห็นผลเลยแรกๆเนี่ยที่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับคือผมลุกปัสสาวะน้อยพอปัสสาวะน้อยแล้วเนี่ยน้อยนี่หมายถึงว่าน้อยครั้งนะครับไม่ได้ว่าปัสสาวะหลายๆรอบนะครับเหลือแค่ประมาณรอบนึงบางทีก็หลับสนิทยาวเลยพอทำอย่างนี้แล้วเนี่ยสุขภาพผมดีขึ้นผมก็เลยรีบบอกแฟนเลยว่าข่าวดีตอนนี้ผมอาการปัสสาวะกลางคืนและหลายรอบเนี่ยไม่มีแล้วกลับมานอนที่ห้องเถอะ
อืม
เผื่อจะได้มีอะไรคุยกัน
<chuckles>
<laughs> แล้วตอนนี้เนี่ยพอแฟนได้มานอนสุขภาพมันก็ดีขึ้นครับความเป็นอยู่ของครอบครัวก็ดีขึ้น เราก็เลยว่าเอ๊ะ ในเมื่อเราดีขึ้นแบบนี้แล้วเราอยากจะบอกต่อครับเราก็อยากจะเชิญชวนเลยใครที่เป็นแบบผมนะครับปัสสาวะบ่อยเป็นต่อมลูกหมากอักเสบอะไรต่างเนี่ยฮะเพื่อที่ไม่อยากให้ชีวิตครอบครัวเราพังนะครับก็มาดูแลสุขภาพเถอะชีวิตครอบครัวได้อยู่กันยืนยาวครับ
ถ้าหากว่าคุณมีปัญหาเหล่านี้อยู่ค่ะไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะบ่อยปัสสาวะไม่สุดปัสสาวะกระปริบกระปอยไหลอ่อนหรือว่าถึงขั้นมีเลือดปนแสดงว่าร่างกายของเราอ่อนเพลียต่อมลูกหมากของคุณอาจกำลังมีปัญหาค่ะ
ปัญหาต่อมลูกหมากของคุณผู้ชายแบบนี้นะครับสามารถดูแลได้ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Positif ไลโคปีน and Tocotrienol ครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสารสกัดจากมะเขือเทศหายากในประเทศญี่ปุ่นสายพันธุ์ที่มีไลโคปีนเยอะที่สุดเลย
และที่สำคัญค่ะต้องบอกเลยว่าวิธีรับประทานก็ง่ายมากๆนะคะเพียงแค่วันละ1ซอฟต์เจลเท่านั้นสามารถนะคะช่วยเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ภายในสัปดาห์แรกค่ะ
และถ้าเกิดใครมือไวโชคดีโทรทันก่อนรายการจบแถมฟรีไปให้กับสบู่คริสตัลเพื่อผิวกระจ่างใสอีก2ก้อนด้วยแต่ Rabbit Shopping เนี่ยให้คุณได้ทานแล้วก็ดูแลสุขภาพกันไปเพียงแค่ในราคา 1,190 บาทเท่านั้นให้สิทธิ์นี้เฉพาะลูกค้าที่โทรทันในรายการสดตอนนี้เท่านั้นครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับไพลี่และพี่ชัยนะคะใน
สวัสดีครับ
Rabbit Shopping เพื่อนซี
24 ชั่วโม
24 ชั่วโมง
ง
โอ้โหเจอเราสองคนแบบนี้แน่นอนพี่ชัยเรามีเรื่องราวดีๆรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยจ้า
จ้ะ วันนี้เตือนก่อนเลยสำหรับคุณผู้ชายนะครับวัยอย่างผม40 กว่าหรือ50 ขึ้นไประวังกันดีๆอันนี้เป็นทุกคนแน่นอนนะฮะและที่สำคัญคือว่าจะมาเร็วจะมาช้าให้เฝ้าระวังและสังเกตอาการนั่นคือเรื่องของปัญหาต่อมลูกหมาก
โอ้โห
ไม่ได้ป่วยเฉพาะคุณผู้ชายที่เป็นนะ
ค่ะ
ภรรยานอนข้างๆก็ป่วยด้วยเช่นเดียวกัน
เอาจริงไงอย่างที่พี่ชัยบอกถูกต้องเลยนะคะไม่ใช่ว่าสามีคุณป่วยวันนี้มันไม่สะเทือนอะไรมาถึงเราสังเกตอาการเขา checklist ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าเอ๊ะตอนกลางคืนคนนอนข้างๆเราพลิกตัวมาอีกทีแม่จ๋าเขาลุกหนีไปไหนบางทีไม่ได้แอบไปคุยไปแชทกับใคร
จ้ะ
ลุกไปเข้าห้องน้ำ
อืม
ลุกไปปัสสาวะบ่อยๆนั่นไม่ใช่เรื่องปกตินี่ไม่ให้ระแวงเรื่องชีวิตคู่นะ
อืม จ้ะ
แต่นั่นคือสัญญาณเตือนอย่างที่หนึ่งแล้วคุณผู้ชมค่ะว่าสามีของเราคนข้างกายของเรากำลังมีภาวะเสี่ยงต่อมลูกหมากหรือเปล่าคุณผู้ชมถ้ามันลุกลามไปแน่นอนบานปลายอาจไปจบท้ายที่มะเร็ง
อื ม ถูกต้อง
ไม่มีใครอยากให้ไปถึงขั้นนั้นนะคุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงบางคนสังเกตอาการตัวเองนะคุณพ่อคุณแม่ว่าสามีมีอาการปัสสาวะบ่อยปัสสาวะไม่สุดแล้วรู้สึกแสบๆคัดๆซึ่งอาการเหล่านี้คุณผู้หญิงก็สามารถเป็นได้
อืม ถูกต้องนะฮะอันนี้ก็สังเกตดูว่าคนข้างกายคุณผู้ชายข้างกายที่นอนอยู่ด้วยกันเนี่ยมีอาการเหล่านี้ในทุกค่ำคืนบ้างหรือเปล่าแต่คุณผู้ชายเองครับข้อมูลนี้สำคัญมากจากสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยพบว่าเป็นอันดับ4ของมะเร็งในเพศชายนะครับแล้วปีปีหนึ่งเนี่ยพบมาว่าเป็นถึง
ค่ะ ค่ะ
3,700 คนต่อปีด้วย
ค่ะ
8 ใน 10 คนมีความเสี่ยงต่อการมีอาการต่อมลูกหมากโตอย่างแน่นอนครับ
เพราะว่าในมือของพลอยลี่พี่ชัย
จ้า
กล่องสวย
ดีงาม
และก็ดีงามด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้แน่นอนเลยคุณผู้ชมค่ะเราอยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อืม
Positif นะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
เขาเป็นไลโคปีน and โทโคไตรอีนอลนะคะต้องบอกเลยว่านี่คือคุณประโยชน์ที่เราจะได้รับจากมะเขือเทศเขามีการคิดค้นแล้วก็ผสานนวัตกรรมมาคุณผู้ชมผลิตนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นและผลพลอยได้ที่จะได้รับนะนอกจากในเรื่องของต่อมลูกหมากคุณผู้ชายแล้วลดสภาวะเสี่ยงมะเร็งรังไข่ที่เกิดขึ้นในผู้หญิงได้ด้วยค่ะแล้วก็ได้อีกหลายๆสิ่งรวมไปถึงป้องกัน
อ๋อได้ด้วยอืม อืม
คุณประโยชน์มากมายคุณผู้ชมค่ะป้องกันโรคกระดูกพรุนที่เกิดขึ้นในอนาคตผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน
จ้ะ อืม
รวมไปถึงค่ะลดสภาวะความเสี่ยงทางสมองเช่นโรคอัลไซเมอร์พาร์กินสันต่างๆและที่พอลลี่อยากจะบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าวันนี้คุณผู้ชมถามว่าแล้วทำไมเราไม่กินมะเขือเทศแยกไปเลย
อือฮึ มันก็ทำได้ไงทุกๆวัน
และแน่นอนพี่ชัย
จ้ะ
กว่าจะได้คุณประโยชน์ที่ร่างกายต้องการมันต้องกินสักกี่ลูกล่ะพี่ชัย
อืม อาจจะต้องเป็น10หรือบางคนนะ
พี่ชัย
เป็นไงขนาดเธอเป็นคนกินได้นะแต่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้เปลี่ยนมาเปลี่ยนจากการรับประทานมะเขือเทศสดๆแบบนี้มาเป็นการรับประทานแบบนี้เลยฮะ Positif นะฮะไลโคปีนแบบนี้คุณผู้ชมและอยากจะบอกว่า1 softgel แบบนี้ฮะเทียบเท่ากับการกินมะเขือเทศสดๆอย่างที่พลอยลี่ได้กินไปเมื่อสักครู่ถึง33ผล
โอ้โห และถ้าชีวิตจะง่ายดายขนาดนี้อย่างที่พี่ชัยบอกไป
จ้ะ
1 softgel เท่ากับการทานมะเขือเทศ33 ลูก โอ้โห
นี่แบบนี้เลย
แล้ววันหนึ่งนะพูดถึงคนทานได้นะพี่ชัย
จ้ะ
ก็ทานได้ไม่ถึงเท่าเทียบเท่ากับใน1 softgel ที่สกัดมานะ
กินกันให้ปากแดงไปเลยแล้วก็ไม่รู้จะได้สารสกัดได้ครบถ้วนตามในแต่ละวันที่ต้องการหรือไม่แต่วันนี้ฮะด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เราไว้วางใจจากประเทศญี่ปุ่น 1 softgel แบบนี้เท่ากับการกินมะเขือเทศสดถึง33ลูกแบบนี้เลยเป็นสารอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการมีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งอวัยวะต่างๆโดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมากในท่านชายฮะ
อ๋อ ครับ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือไลโคปีนไม่สามารถสร้างได้ด้วยตัวเองจำเป็นต้องรับประทานแบบนี้เข้าไป
ค่ะ
และยังไม่พอครับใน 1 เม็ดแบบนี้ยังมีโทโคไตรอีนอลด้วยนะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นวิตามินอ e จากธรรมชาติ และมีสารต้านอนุมูลอิสระในตระกูลวิตามินอ e ที่มากกว่าวิตามินอ e ที่สังเคราะห์อีก
ดีงามมากขนาดนี้แน่นอนคุณผู้ชมขาสองสารสกัดนี้เขาเสริมกันทำงานร่วมกันไม่ใช่แค่เรื่องของต่อมลูกหมากอย่างเดียวเรื่องของผิวแน่นอนผู้หญิงแต่ก่อนอยากสวยพี่ชัย
ถูกต้อง
เธอกินน้ำมะเขือเทศหรือเปล่าเธอกินมะเขือเทศได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นแน่นอนเลยยิ่งสกัดเข้มข้นมาขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่างานผิวของเราสาวๆก็เหมือนได้เกราะป้องกันผิววันนี้คุณผู้ชมค่ะซื้อใน
เออ
Rabbit Shopping ของเราพี่ชาย
จ้ะ
บอกเลยว่ารับประทานแล้วภายนอกก็มีสิ่งที่ช่วยด้วยวันนี้แถมเพิ่มฟรีไปเลยนะคะสำหรับสบู่คริสตัลอีก2ก้อนให้ไปใช้ฟรีๆเลยล่ะค่ะ
รีบโทรด่วนตอนนี้เลยนะครับเพราะของมีจำนวนจำกัดครับ
คือพี่เนี่ยไปมีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตคู่มากเลย สามีของพี่เนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมาก ตอนกลางคืนเนี่ยเขาต้องลุกขึ้นไปฉี่เนี่ย5-6 ครั้งต่อคืนหนึ่งแล้วพี่เนี่ยนะก็เป็นคนที่นอนตื่นเร็วมากพอเขาลุกทำเสียงก๊อกแก๊กแล้วพี่ก็ต้องตื่นตามเขาพอเช้าขึ้นมาเนี่ย ต้องลุกขึ้นทำกิจกรรมโอ้ยทำกับข้าวให้ลูกเตรียมชุดให้สามีโอ้ยทุกอย่างเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่เหนื่อยคือไม่มีเรี่ยวแรงทำงาน พี่กุ้งเนี่ยก็อยากจะหาตัวช่วยสามีของพี่กุ้งเนี่ยให้เขาหายจากการตื่นกลางคืนไปฉี่หลายๆครั้งเนี่ยนะคะคือพี่ก็ไป search หาหลายๆที่เลยก็ไปเจอยี่ห้อนี้ค่ะ Positive Lycopene เนี่ยนะคะเป็นของนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะพอพี่ให้สามีพี่ทานตัวนี้นะคะจากที่เขาต้องลุกขึ้นไปฉี่ทั้งคืนเนี่ยตอนเนี้ยเขาไม่แล้วเขานอนหลับยาวเลยนะคะมันทำให้พี่เนี่ยก็ไม่ต้องตื่นไปตามเขาที่เขาตอนที่เขาลุกขึ้นไปทำให้พี่มีความสุขมากพี่ก็เลยลองทานดูบ้างจากที่หน้าพี่เนี่ยตกกะมีฝ้ามีอะไรหน้าเหี่ยวย่นเนี่ยพอทานไปแล้วเนี่ยตอนนี้ผิวของพี่เนี่ยรู้สึกว่ามันเต่งตึงมันอิ่มฟูแล้วมันก็อิ่มน้ำแล้วก็ไม่แห้งเหี่ยวเหมือนเดิมแล้วค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไลโคปีน and โทโคไตรอีนอลนะคะตราโพสิทีฟ1กล่อง15 softgel คุณผู้ชมค่ะราคาปกติกล่องละ530 บาทแต่วันนี้พิเศษเลยค่ะถ้าคุณสั่งซื้อ2กล่องรับเพิ่มทันทีอีก1กล่องเท่ากับว่าคุณผู้ชมได้รับไปทั้งหมด3กล่อง45 softgel แต่หากว่าคุณโทรเข้ามาในรายการสดๆของเราตอนนี้ค่ะรับเพิ่มฟรีทันทีกับสบู่คริสตัลเพื่อผิวแลดูกระจ่างใสอีก2ก้อนมูลค่าก้อนละ225 บาทเรียกว่าทั้งหมดมูลค่ารวมของแถมทั้งสิ้น 2,040 บาทแต่วันนี้ค่ะ Rabbit Shopping ให้คุณไปทานดูแลสุขภาพกันในราคาเพียงแค่ 1190 บาทเท่านั้น และให้สิทธิ์เฉพาะลูกค้าที่โทรเข้ามาทันในรายการสดๆ ตอนนี้เท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ 02 666 9426 หรือ add ไลน์ @Rabbit shopping หรือคุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลยนะคะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ สินค้าของเราค่ะส่งเร็วส่งไวพร้อมส่งทั่วประเทศภายใน 2-5 วัน นั่งรอรับสินค้าที่บ้านได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
แล้ววันนี้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มีผู้ใช้จริงหนึ่งท่านใช้แล้วเห็นผลและอยากจะมาบอกต่อที่สำคัญตอนนี้เป็นตัวแทนแบรนด์เป็นที่เรียบร้อยไม่ใช่ใครที่ไหนแม่อ้วนรีเทิ
ฮะ
ร์นสวัสดีแม่อ้วนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะเดี๋ยว
ครับ
ะ
<laughs> ขอเคลียร์ขอเคลียร์
ก่อนจะไปอย่างอื่นแม่ ต่อมลูกหมาก แล้วทำไมมาเป็นคุณแม่อ้วนของดิฉัน
อ้าว
แม่จ๋า
อย่าพูดให้ฟังนะคือทุกคนก็จะเห็นภาพลักษณ์แม่อ้วนเราดูเป็นผู้หญิงแต่จริงๆแล้วแม่อ้วนคือผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
อ่
อ๋อ
คือคุณลุงคนหนึ่งซึ่งอายุ60 กว่าแล้วเป็นอากงของหลานๆแล้วนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างระบบภายในคือความมันเป็นผู้ชายอยู่
า อื ม <laughs> อ่
ค่ะ
อ้าว
า
รูปลักษณ์ภายนอกจะยังไงก็แล้วแต่แม่บอกว่าแต่ตัวเนี้ยต่อมลูกหมากมาแล้วมันถูกทางกับแม่แล้ว
แน่นอน มันมาสิคะเพราะจริงๆแล้วแม่อ้วนเป็นคนมีความรู้อยู่แล้วนะคะเพราะว่า
ครับ
รู้อยู่แล้วว่า คุณหมอทั้งโลกใบนี้นะคะบอกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโต
อืม
ค่ะ
นะคะที่มีอาการปัสสาวะกระปิดกระปอยแล้วก็ถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งไว้นะคะมันอาจจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือกระเถิบเป็นบันไดก้าวแรกสู่การเป็นโรคร้ายเกี่ยวกับเรื่องต่อมลูกหมากก็ได้
อืม
แม่เคยมีปัญหาอะไรกับการใช้ชีวิตแล้วมีปัญหาต่อมลูกหมาก
มีสิสมัยก่อนเลยนะตอนอายุสักตอนประมาณ50เนี่ยนะคะตอน
ค่ะ
อืม
นั้นก็มีภาวะนะ
ครับ
แล้วทุกคนนะถ้าเกิดว่าใครไปย้อนดูหลังๆไม่อ้วนตอนอายุ50เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่สดใสนะ
อืม
เป็นคนไม่สดใสเพราะว่ามันนอนน้อย
ครับครับ อืมอืม
ไปทำงานเนี่ยบางทีไปทำงานทำแป๊บหนึ่งก็ง่วงนอน
อืม
เวลาจะทำงานอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่ามันไม่กระปี้ไม่กระเป๋าเพราะว่าการอดนอน
อ่า
การนอนพีเรียดกลางคืนเรามันไม่เต็มที่
มันไม่ดีเพราะจะ
อืม
มันโดนรบกวน
ใช่มันโดนรบกวนแล้วรู้ไหมเวลาเรานอนไม่หลับเนี่ยมันเราก็ถือว่าเป็นคนป่วยที่จะต้องไปปรึกษาหมอนะ
อ่
หมอเขาจะหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไร
นี่แหละกำลังจะถามเลย
ครับแม่
ปัสสาวะบ่อยใช่ไหมมันควรจะทำอะไรตรวจต่อมลูกหมากไปเลย
อืม อืม อืม
ค่ะ
แต่เวลาเราเป็นคนป่วยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ป่วยคนเดียวนะ
อืม
คือคนที่นอนข้างๆเรา
อ๋อภรรยา
พอเราลุกขึ้นนอนเนี่ยเขาก็ตื่นด้วย
อ่า
ถูกต้องเลย
อ่า
เพราะใช่ไหมแล้วพอ
มันตื่นทั้งคู่เตียงเดียวกันเนี่ยเออ
แล้วมันตื่นทั้งคู่
เออ
แล้วพอเสร็จเนี่ยการใช้ชีวิตวันรุ่งขึ้นของทั้งคู่ก็จะไม่ดีแล้วก็ถ้าเราเป็นประจำเลยบอกเลยว่าจริงๆมันส่งผลกระทบไปถึง ระบบสมองระบบความจำระบบสายตาระบบภูมิคุ้มกันหมดเลยนะคะ
กระทบหมด
เมื่อก่อนนี้ก็เป็นนะคะก่อนจะเข้าฉากเนี่ยก็เราก็จะต้องแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอวิ่งปัสสาวะ
นี่แหละหนูกำลังจะถามว่าแล้วมันกวนการทำงานแม่ยังไงนอกจากการนอนต้องวิ่งไปเข้าห้องน้ำ
วิ่งปัสสาวะ แล้วกลางคืนเนี่ยบอกเลยว่าอันนี้กลางคืนนะกลางคืนก็มันรบกวนอยู่แล้วแต่นี่กลางวันก่อนจะทำงานเนี่ย
ครับผม
จะถ่ายละครก็เดี๋ยวว่าวิ่ง
ไปปัสสาวะก่อน
ปัสสาวะก่อน พอปัสสาวะเสร็จปุ๊บวิ่งมาถ่ายอีกแป๊บนึงปวดอีกแล้ว
อืม
แล้วมันรบกวนการทำงานปัสสาวะก็ปวดละครก็จะถ่ายจะทำ
โอ้โ
อืมอืม
ยังไงดีวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมัน
ห
อืม
พะวงไปหมด
อืม
บทนี้มันลืมไปหมดเลยนะ
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็เริ่มกินมะเขือเทศตั้งแต่10 ปีที่แล้วนะคะแล้วก็
อ่า
หาสารสกัดที่มันเป็นมะเขือเทศ
อืม
ค่ะ
กินมาตลอดเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะพี่อ้วนเปลี่ยนเพราะว่ามันเจอนะคะสารสกัดจากมะเขือเทศ
อืม อืม อืม
นะคะที่มันดีที่สุดตอนนี้ที่พี่อ้วนเลือกกินตัวนี้นะคะ1เม็ดนะคะที่แม่อ้วนกินตอนนี้คือเท่ากับมะเขือเทศเนี่ย33 ใบเลย
อืม
นะคะแล้วก็วิธีการกินเนี่ยนะคะก็กินวันละ1เม็ดเท่านั้นพี่อ้วนกินเป็นประจำเลยนะเพราะว่า
ครับ อืม
เวลาเรากินเนี่ย ปัญหาต่างๆเอากินก่อนโทษ
นี่ไงแม่กินโชว์ในรายการเลยคุณผู้ชมแค่เห็นตัว
นี่ไง
softgel บอกเลยว่าเล็กกว่าแล้วไม่ต้องไปทนทุกข์ทรมานวันหนึ่งถึงให้กินได้ก็กินได้ไม่ถึง33ใบหรอกแม่
นี่ไง
ไม่ถึงแน่นอนนะคะ
อืม
พอกินไปแล้วสำหรับอาการต่างๆของแม่อ้วนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัสสาวะกระปิดกระปอยแล้วก็
ค่ะ
อืม
รบกวนการนอนหลับอะไรพวกนี้ต่างๆสำหรับแม่อ้วนนะสำหรับตัวแม่อ้วนแม่อ้วนคิดว่า1อาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
เกิดความแตกต่างอย่างชัดเจนแล้วเวลานอนกลางคืนเสร็จปุ๊บเนี่ยนอน2 ทุ่มเนี่ยตื่นอีกทีหนึ่งคือตี 5ตี 4เลยนะลุกขึ้นมาแล้วก็สดใส
เพราะงั้นพอแม่อ้วนพูดแบบนี้ปุ๊บอยากได้ความเข้มข้นจากไลโคปีนคือ1เม็ดแบบนี้เท่ากับ 33 ผลเดี๋ยวขออนุญาตด้วยเทคโนโลยีของญี่ปุ่นที่นำเข้าแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ทานตามแม่อ้วนเลย
ทานตาม
กิน
อ่า
ได้เลย
เธอกินทุกวันได้เลยผู้หญิงกินเลยนะคะเพราะ
ครับผม
ผู้หญิงก็ต้องกิน
ว่าอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวพูดให้ฟัง
กินง่าย
ผู้หญิงกินเพราะอะไรผู้หญิงกินเพราะว่าตัวไลโคปีนพวกนี้เขาจะต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็มันจะชะลอความเสื่อมกินไปของเซลล์หลาย
ค่ะ
นี
เซลล์แล้วมันจะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสด้วยนะคะ
่
รับประทานง่ายมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะและแค่วันละ1ซอฟต์เจลเท่านั้นค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อโจครับอายุ 55 ปี เมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ยผมมีอาการเป็นต่อมลูกหมากอักเสบครับผมจะมีอาการที่ปวดปัสสาวะบ่อยบ่อยมากๆแล้วเวลาที่เราไปไหนมาไหนเวลาขึ้นรถหรือลงเรืออะไรต่างๆเนี่ยผมอยู่ในเวลานั้นนานๆมากไม่ได้เพราะมันจะปวดปัสสาวะอยู่ตลอดเวลาบางทีนะครับถ้าขึ้นรถสาธารณะเนี่ยต้องแวะลงจอดปั๊มเลยนะฮะเพราะว่าเราอั้นไม่ไหวจริงๆครับปัญหาหนักที่สุดคือช่วงเวลากลางคืนนะฮะกลางคืนเนี่ย ผมนอนหลับๆตื่นๆแล้วลุกเข้าห้องน้ำ วันหนึ่งเนี่ยนะฮะ 5-6 เที่ยวนะครับแล้วก็ทำให้ภรรยาผมเนี่ยเขารำคาญจนกระทั่งว่าเราไปเสิร์ชหาในเน็ตนะครับว่าจะแก้ปัญหาไอ้พวกต่อมลูกหมากแบบนี้หรือว่า ปัสสาวะเข้าห้องน้ำบ่อยๆยังไงได้บ้าง ก็ไปพบว่ามะเขือเทศเป็นตัวช่วยได้ จนผมได้มาเจอตัวนี้ครับ Positif ไลโคปีนครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้ search ดูแล้วเนี่ย ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็มีนี่นะครับ มีอย.ด้วยนะครับ มันน่าเชื่อถือครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยทานง่าย ไม่มีกลิ่น แล้วก็ไม่มีรสชาติที่เราลำบากใจอะครับ คือมันทานกลืนได้ง่ายเลย ตัวนี้นะครับ ทานไปแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ย ผลต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยฮะ รู้สึกว่า กลางคืนเรานอนหลับได้เต็มที่นะ แล้วก็ไม่ต้องลุกเข้าห้องน้ำบ่อย รู้สึกเวลาการเข้าห้องน้ำมันน้อยลงน้อยลงครับ ทำให้ตื่นเช้ามาสุขภาพเราดีขึ้น ส่วนแฟนที่นอนแยกห้องตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้นอนแยกห้องแล้วครับ กลับมานอนกันปกติแล้วครับ ชีวิตครอบครัวจะไม่พังครับ ถ้าเรามีตัวนี้ครับ นี่ครับ Positif ไลโคปีนครับ
ถ้าหากว่าคุณมีปัญหาเหล่านี้อยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะไม่สุด ปัสสาวะกระปริบกระปอยไหลอ่อน หรือว่าถึงขั้นมีเลือดปน แสดงว่าร่างกายของเราอ่อนเพลีย ต่อมลูกหมากของคุณอาจกำลังมีปัญหาค่ะ
ปัญหาต่อมลูกหมากของคุณผู้ชายแบบนี้นะครับ สามารถดูแลได้ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Positif Lycopene and Tocotrienol ครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสารสกัดจากมะเขือเทศหายากในประเทศญี่ปุ่น สายพันธุ์ที่มีไลโคปีนเยอะที่สุดเลย
และที่สำคัญค่ะต้องบอกเลยว่าวิธีรับประทานก็ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่วันละ1ซอฟต์เจลเท่านั้น สามารถนะคะช่วยเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ภายในสัปดาห์แรกค่ะ
และถ้าเกิดใครมือไวโชคดีโทรทันก่อนรายการจบ แถมฟรีไปให้กับสบู่คริสตัลเพื่อผิวกระจ่างใสอีก 2 ก้อนด้วย แต่Rabbit shopping เนี่ยให้คุณได้ทานแล้วก็ดูแลสุขภาพกันไปเพียงแค่ในราคา 1,190 บาทเท่านั้น ให้สิทธิ์นี้เฉพาะลูกค้าที่โทรทันในรายการสดตอนนี้เท่านั้นครับ
โอ้โห ตอนนี้สายกระหน่ำมากๆ แต่ตอนแรกที่แม่อ้วนบอกไว้ ว่าถ้าสังเกตอาการตัวเองแล้วคนข้างๆเรา โอ้โห เริ่มมีอาการลุกเข้าห้องน้ำบ่อย กระปิดกระปอยแป๊บเดียวปวดใหม่ รบกวนการนอนแม่กำลังจะบอกว่านั่นคือบันไดก้าวแรก ที่จะนำไปสู่โรคร้ายในปลายทาง บันไดก้าวนี้ไม่กล้าขึ้นเลยแม่จ๋า
คือจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ว่าเป็นคนรักสุขภาพและศึกษาเรื่องสุขภาพนะตอนนี้นะคะ คนที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากหรือลูกหมากโตเนี่ยนะคะ ตอนนี้สถิติสูงมากๆ
ค่ะ
แล้วบอกเลยว่าตอนนี้นะคะ แม่เลิกกินทุกชนิดในประเทศไทยรวมทั้งในโลกด้วย เพราะว่าแม่กินตัวโพสิทีฟไลโคปีนตัวนี้นะคะ
ค่ะ
สิ่งที่ทำให้เรามั่นใจ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะคะว่านวัตกรรมระดับโลกเนี่ยนะคะ1 ใน 5 ก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง แล้วก็โพสิทีฟไลโคปีนตัวนี้นะคะ ผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะตัวนี้นะคะ
โอ้โห
1เม็ดเท่ากับกินมะเขือเทศนะ33 ผลทีเดียว คุณผู้ชายเนี่ยกินไปแล้วเพื่อลดอาการต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องต่อมลูกหมากนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นภาวะกวนใจแล้วก็เป็นบันไดก้าวแรกของการไปสู่โรคร้ายนะคะคุณผู้หญิงนะคะพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าสดชื่นนะคะผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสเพราะไลโคปีนในมะเขือเทศตัวนี้นะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะเพราะฉะนั้นกินได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วถ้าเกิดว่าผู้ชายนะคะสามีของเราเนี่ยเป็นผู้นำของครอบครัว
อ่า
เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยคุณผู้ชายเนี่ยบางทีเขาก็จะมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆ
อืม
แต่นี่ผู้นำของครอบครัวถ้าเราเป็นภรรยาเรารักสามีเราเรารักตัวเราเรารักครอบครัวเรา
อ่า
เราต้องเป็นคนซื้อไปให้เขากินเพราะว่าตัวเนี้ยคือของดีที่พี่อ้วนแนะนำเลยนะคะบอกเลยนะคะปัญหาต่างๆลดลงจนตัวเองรู้สึกได้ภายใน1อาทิตย์ Positif ไลโคปีนตัวเนี้ยคุณต้องกิน
ใครที่อยากจะได้นวัตกรรมดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆรวมไปถึงนะการดูแลสำหรับคุณผู้ชายเรื่องของต่อมลูกหมากหรือดูแลผิวพรรณที่ดีสำหรับคุณผู้หญิงกล่องเดียวดูแลได้ทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงคุณแม่ที่ดูอยู่อย่ารอช้ากดสั่งตอนนี้เพราะว่านี่คือของดีที่แม่อ้วนนำมาฝากกันในรายการนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณแม่อ้วนมากๆที่มาแชร์ประสบการณ์นะเราไม่เคยรู้เลยหน้าจอสดใสเบื้องหลังเป็นไงวันนี้ได้รู้กันมาแชร์กันและบอกแล้วว่าตัวนี้ดีที่สุดสำหรับแม่วันนี้ขอบคุณมากๆ
ใช่ ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ค่ะ
ับ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
<laughs>
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไลโคปีน and โทโคไตรอีนอลนะคะตราโพสิทีฟ1กล่อง15 softgel คุณผู้ชมค่ะราคาปกติกล่องละ530 บาทแต่วันนี้พิเศษเลยค่ะถ้าคุณสั่งซื้อ2กล่องรับเพิ่มทันทีอีก1กล่องเท่ากับว่าคุณผู้ชมได้รับไปทั้งหมด3กล่อง45 softgel แต่หากว่าคุณโทรเข้ามาในรายการสดๆของเราตอนนี้ค่ะรับเพิ่มฟรีทันทีกับสบู่คริสตัลเพื่อผิวแลดูกระจ่างใสอีก2ก้อนมูลค่าก้อนละ225 บาทเรียกว่าทั้งหมดมูลค่ารวมของแถมทั้งสิ้น 2,040 บาทแต่วันนี้ค่ะ Rabbit Shopping ให้คุณไปทานดูแลสุขภาพกันในราคาเพียงแค่ 1,190 บาทเท่านั้นและให้สิทธิ์เฉพาะลูกค้าที่โทรเข้ามาทันในรายการสดๆตอนนี้เท่านั้นเพียงโทรมาที่เบอร์ 02 666 9426 หรือ add ไลน์ @Rabbit shopping หรือคุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลยนะคะติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงค่ะสินค้าของเราค่ะส่งเร็วส่งไวพร้อมส่งทั่วประเทศภายใน 2-5 วันนั่งรอรับสินค้าที่บ้านได้เลยเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ